มันติดอะไรวะ
เออ
ไปไหนไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
กูมีกล้าม จับรถมึงไว้
รถจะคันเลยเป็นไง
ให้กูหักรถโชว์ไหม แต่ไม่ใช่รถกู
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อเขาต้องมาลื้อเครื่องไปใช้
ใจเย็นใจเย็น
เขาไม่ลื้อเขาทำมาดีแล้ว
เฮ้ยไม่สลบเนี่ยจัดการนี่
บอกนะ
ขอนอนในรถได้ไหม
ตายไหมเนี่ย
มึงดูหนังกันเรื่องอะไรมา
ซาดิสเหลือเกินพวกคุณเอ้ย
เดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้ดู
จบยัง
มาหลับแล้ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ไปเลย
อ้าว นี่ถ้าดาวเห็นนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ทำไม
ดาวเห็นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยเห็นไหม
ไม่เห็นหรอกหลบในรถ
ดึงมือไปไม่ยอมอ้าว
ไม่ไปหรอก คุณ ไปฉัน ไปฉันคุณ
ปล่อยผมไปเถอะ
ไปฉัน
โอ้ยเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ย ทะลึ่งสุดๆเลยอ่ะ
ครับ
ใครเนี่ย
เขาเรียกใครดู
เรียกเองอ่ะ
พี่งั้นเดี๋ยวจุดมาแล้วพี่สอนหน่อยทำไง สอนให้ดูหน่อย
แล้วไปรับรางวัลมึงจะเห็นกูทำให้ดูไหมเนี่ย
เห็นเดี๋ยวผมรีบไป
เดี๋ยวไม่มีใครเล่นด้วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ไปรับ
ไปเลย
ได้ค่ะ
ได้เหรอ
จะได้เอาตังค์ไปเติมน้ำมันรถ
ไปรับกันให้หมดเราจะได้หนีไง
เออ